อ๋อ นายตื่นแล้วสินะ ฉันกำลังจะคิดว่า นายคงไม่มีวันเปิดตาสวยๆของนาย ให้ฉันเห็นซะแล้วสิ อย่าดิ้นสิ ตอนนี้นายปลอดภัยแล้วนะ ฉันสัญญาเลย <laughs> ก็แบบว่า มันจะมีใครที่ไหนซะอีกล่ะ ที่จะดูแลนายได้ดีเท่ากับฉันน่ะ ไม่มีใครเข้าใจนายเหมือนกับฉันหรอกนะ ไม่มีใครทั้งนั้น เอ๊ะ นายจำฉันไม่ได้งั้นเหรอ ไม่เป็นไรหรอก ฉันก็แค่เด็กสาวคนหนึ่ง ที่เฝ้าดูนายมานานแสนนานแล้ว ทั้งที่ร้านกาแฟ สวนสาธารณะ หรือแม้แต่นอกบ้านของนายกลางดึก ฉันก็แค่รู้สึกว่า นายน่ะทั้งโดดเดี่ยว และก็เหงาหงอย ฉันว่านายจะต้องการใครสักคนแบบฉันมาอยู่ในชีวิตนายนะ และดูตอนนี้สิ พวกเราก็ได้อยู่ด้วยกันแล้ว มันไม่ดีงั้นหรอ ไม่ต้องห่วงหรอก ไม่มีใครตามหานายทั้งนั้นแหละ ฉันมั่นใจได้เลย นายไม่ต้องกลัวฉันขนาดนั้นก็ได้นะ ฉันไม่ทำร้ายนายหรอก ยกเว้นแต่ว่านายจะพยายามหนีฉันไปนะ นายคงไม่ทำอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม ทั้งๆที่ฉันทำให้นายสักขนาดนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันเสียสละไป <laughs> ดีดี ฉันว่าแล้วว่านายจะต้องเข้าใจฉันน่ะ ก็นายทั้งฉลาด เพอร์เฟกต์สักขนาดนี้ไง เอาล่ะ ถ้างั้นพวกเราก็มาทำข้อตกลงกันไหมล่ะ นายจะต้องอยู่กับฉันที่นี่ตลอดไป และฉันก็จะทำให้นายปลอดภัยอีกด้วย ฉันจะรักนายมากกว่าใครบนโลกใบนี้ ส่วนนายน่ะเหรอ นายก็จะรักฉันเหมือนกัน ใช่ไหม อ๋อ มันต้องอย่างนี้สิ พวกเราจะมีความสุขด้วยกันตลอดไป <laughs>